สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ พ่อมาแล้ว หลังโดนท้าเจอ พ่อมาแล้ว หนุ่ม กรรชัยเคลื่อนไหว หลังมีประเด็นน้องไนซ์ขอท้าเจอ งานนี้ฟาดกลับแบบนิ่มๆ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนโซเชียลสุดๆ ระหว่างน้องไนซ์และพิธีกรดาราชื่อดัง หนุ่ม กรรชัย ที่ล่าสุดได้มีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กหลังท้าเจอออกโหนกระแส โดยหนุ่ม กรรชัยได้โพสต์เอาไว้ว่า ในการสั่งสอนหรือถ่ายทอดธรรมะให้บุคคลอื่น ผู้ตั้งตนเป็นครูอาจารย์ ต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญคือ เป็นผู้ได้เปรียญธรรม หรือศึกษาปฏิบัติธรรม จนเป็นผู้ข้ามโคตรจากปุถุชน เป็นอริยบุคคลอย่างชอบขั้นโสดาบัน มีคุณธรรมวิเศษในใจ มีดวงตาเห็นธรรม รู้เห็นอยู่ในแนวทางแห่งพระนิพพาน มีมรรคองค์แปด เป็นปฏิปทาในตนแล้วจึงค่อยสามารถให้การอบรมสั่งสอนปุถุชน ผู้ยังมีปัญญามืดบอด แต่มีศรัทธาได้ เพราะคนที่ยังเป็นปุถุชน และยังไม่ได้เปรียญธรรม หากเที่ยวไปสั่งสอนคนอื่น ก็เท่ากับคนตาบอด เดินจูงคนตาบอดไป ย่อมจะไม่สามารถถึงจุดหมายตามที่ปรารถนาได้ แต่กลับต้องประสบกับทุกข์และคลาดเคลื่อนออกนอกทางแห่งพรหมจรรย์ที่ทรงแสดงไว้อย่างแน่แท้ จากคำพิพากษาคดีธรรมคดีหนึ่ง ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีวีพูออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ